นี่ครับ โอ้ย
ไหนเตาน้องเตาตัว
ถึงมังละงำ สดๆครับ มีเงินก็ซื้อกินบ่ได้เด้อครับนี่หากินยาก
เอามาขายพร้อม
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ ขออนุญาตใส่เสียงในฟิล์มนะครับ มื้อนี้ผม กลับมา เยี่ยมบ้านนะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด สิพามาสอนฮวกครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่ครับ อันนี้ก็คือ เพิ่นสูบน้ำขุนเอาไว้ถ่ายงัวนะครับ นี่ สองไห้นี่แหละครับ อันนี้ก็เห็นบ่ครับ ไห้หน้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับเราสิมาสอนฮวกกัน ไปครับ ติดตาม
เก็บดอกโน่มือ
ลงมาพี่ก่อน เศร้าเพียงกันสั่นลงมา
นี่ครับ
อือฮึ
ฮวก ถึง แมงละง่ำ นี่ครับรอบแรกของเรา
เก็บเอาจังได้ละไว้ ตัวน้อย
ได้หากินง่ายๆเด้อครับเด้อ ไปเดี๋ยวลงสอนนี้ก่อนครับ
โอ้ยหลานจังสี่บาทหนึ่งโอ้ยเฮ็ดเอาได้บ่ล่ะสม
ครับทั้งฮวกทั้งแมงละงำ อันนี้เริ่มเลือกแล้วครับนี่ ไม่ได้หากินง่ายๆเด้อครับเด้อ นี่แม่เพิ่นก็กำลังเลือกอยู่ครับเดี๋ยวผมไปสอนต่อ
เขามาส่งจ้ะแล้วเอาปิ้งให้ก่อนจ้ะ ปิ้งเดียวกัน ก่อนเขาเสียมาส่ง ให้บ่
นี่ว่าไม่ใช่ถอไปเลือกแล้วไม่ใช่ถอไป นี่ครับ รอบนี้ไข่แน่อยู่ครับนี่
พ่อ พ่อพ่อแมงเต่า
นี่ครับ โอ้หัวเขา นะครับนี่แหละวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับอยากกิน ฮวกกับซอนเอา <laughs> รอบนี้ไข่แน่อยู่ครับไฮทึ่งนะครับจะมีอยู่สองไฮนี่แหละครับ นี่คือตรงนี้เพิ่นสูบน้ำขึ้นมาไว้ให้งัวกินพร้อมครับ นี่ครับเลือกแน่แล้ว ถึงแมงละงำถึงหัวอันนี้ก็ ใส่น้ำแข็งพร้อมครับมันยังสด ใส่น้ำแข็งไปนำ สดๆครับ มีเงินก็ซื้อกินบ่ได้เด้อครับนี่หากินยาก
เขาบ่ขายพร้อม
<laughs> ว่าสิได้กินง่ายๆเด้อครับนี่ครับ
เขาบ่ขายพร้อม
คัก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 
กินข้าวอะไร กินยอด แตกกันตัว ต้องหามือ
พอข้าวบาท
ต้องหามือไหม
พอเท่านั้นล่ะ
ตอนนี้เขาก็จะขึ้นแล้วครับสอน4-5 บาท ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวจึงไปเบิ่งน้ำกันครับ เนี่ยครับเถียงหน้าใกล้ๆเนี่ยนะครับ อู้หลายเติบอยู่เลยครับเนี่ย สอน4-5 บาท
4 บาท
นี่ครับง่ายๆวิถีชีวิตอีสานบ้านเรา ของหากินยากครับกัดบ่เป็นหน้าฝนช่วงนี้มันช่วงสงกรานต์
มันแรงครับ
เตา จับไม้เตา
นี่ครับโอ้ย
ไม้เตาน้องเตาตัวเดียว
ถึงมังละงำ
เฮ้ยน้องเตา น้องเตาสองตัว
นี่ครับสดๆ ไปครับเดี๋ยวจังไปเฮ็ดอยากเฮ็ดกินน้ำกัน นี่ครับสวนผักก็อยู่นี่ครับใกล้ๆบ้องเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน นี่ครับโอ้ย ผักกะเพราเนี่ยโหระพาเนี่ยครับ ผักชีลาว นี่ ผักแปด บักพริก โอเค พอได้อยากได้กินอยู่แล้วครับนี่แหละครับวิถีชีวิต ผักหนอกก็มีครับ อยู่ทงอยู่ทา ผักเบิ่งหัวจังไข่พะเนี่ยโอ้งามอยู่เด้ครับ ต้นบักฮงคา เห็นบ่ครับ นี่ ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกครับ มีแต่ปลูกกินเอา โอเคครับจะไปหาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินน้ำกัน นี่ครับฮวก
ออมแล้วติ
ออมแล้วครับ
ลูกออดลูกออด
<laughs> ไม่ได้กินง่ายๆนะครับนี่ครับ หายากนะครับช่วงเทศกาลอันนี้ก้อยแมงละง่ำครับ
มาเลี้ยงเลี้ยง
โอ้ยสัวสิได้กินเด้อพี่น้องเลย
ยามนี้เนาะ
ยามสงกรานต์เนี่ย หลังจากที่เฮาสอนมาแล้ว นี่ครับ สุดยอดเมนูอาหารอีสานบ้านเฮา